ถ้าพูดถึงวันสงกรานต์อย่างแรกที่หลายๆคนจะนึกถึงคือเพลงรำวงเริงสงกรานต์และผู้แต่งเพลงเพลงนี้ก็คือ Eua Sunthorn Sanan หรือเรียกสั้นๆว่าครูเอื้อนั่นเอง แล้ววันนี้เราจะมารู้จักเจ้าของฉายาขุนพลเพลงแห่งกรุงรัตนโกสินทร์กัน ย้อนกลับไปไกลช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ณ ตำบลโรงหีบ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ได้มีคู่รักคู่หนึ่งได้ให้กำเนิดบุตรชายที่มีชื่อว่าละออ ซึ่งบิดาได้ให้นามใหม่เป็นบุญเอื้อ และได้มาเปลี่ยนอีกครั้งเป็นเอื้อภายหลัง โดยมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสามคน ครูเอื้อได้เลือกเรียนดนตรีฝรั่งที่โรงเรียนพานหลวง ครูผู้ฝึกสอนคือครูฉลกเนตรสุด และอาจารย์ใหญ่คืออาจารย์พระเจนดุริยางค์ หลังจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระเจนดุริยางค์เห็นว่ามีความสามารถพิเศษทางด้านดนตรี จึงให้หัดไวโอลินและแซกโซโฟน ทั้งยังให้เปลี่ยนมาเรียนดนตรีเต็มวัน ส่วนวิชาสามัญนั้นให้งดเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองเป็นต้นมา สองปีต่อมาเมื่ออายุได้เพียง สิบสอง ขวบ ความสามารถเป็นที่ประจักษ์ชัดต่อหน้าคณาจารย์ทั้งหลาย จึงได้ให้เข้ารับราชการประจำกองเครื่องสายฝรั่งหลวงในกรมมหรสพกระทรวงวัง รับพระราชทานยศเป็นเด็กชา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กระทั่งมีความชำนาญมากขึ้น จึงได้เลื่อนขั้นไปเล่นวงใหญ่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า สองปีต่อมาก็ได้รับพระราชทานยศพันเด็กชาตรีและพันเด็กชาโทในปีถัดไป ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้โอนไปรับราชการสังกัดกรมศิลปากรในสังกัดกองมหรสพ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นอกจากรับราชการในกรมศิลปากรแล้ว ยังมีโอกาสได้ร้องเพลงในฝันแทนเสียงร้องของพระเอก Eua Sunthorn Sanan เป็นหัวหน้าวงเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เมื่อข่าวนำวงดนตรีไปแสดงที่โรงภาพยนตร์โอเดียนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จึงหารือกันว่าควรใช้ชื่อวงเป็นอย่างอื่น ในตอนนั้นเอื้อตกหลุมรักอาภรณ์ จึงได้จังหวะนำนามสกุลของตนเองไปรวมกับชื่อของคนรัก ซึ่งรวมกันแล้วก็จะได้ชื่อวงว่าสุนทราภรณ์ ซึ่งภายหลังได้สมรสกับอาภรณ์กนสูตร วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ตลอดชีวิตการทำงานของครูเอื้อ ได้มีผลงานเพลงมาแล้วมากมาย ซึ่งผลงานเพลงเด่นๆ เช่น รำวงวันลอยกระทง รำวงเริงสงกรานต์ เดือนดวงเดียว สวัสดีปีใหม่ และอื่นๆมากมายกว่า สองพัน เพลง และในปีพุทธศักราช สองพั สี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้เป็นหัวหน้าแผนกบันเทิงต่างประเทศ จนกระทั่งเกษียณในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ และทางกรมประชาสัมพันธ์ได้จ้างพิเศษให้ดำเนินตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญการดนตรีต่ออีกสองปี จนกระทั่งออกจากงานอย่างถาวรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จนเมื่อถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ท่านก็ถึงแก่กรรม รวมอายุได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี สอง เดือน สิบเอ็ด วัน ถึงแม้ท่านจะจากโลกนี้ไป แต่ผลงานเพลงของท่านจะบรรเลงอยู่ในใจคนไทยตลอดไป ครู Eua Sunthorn Sanan